กินกาแฟหน่อย นี่ไมโครเวฟเลยครับ ใส่แก้วไปในไมโครเวฟเลยง่ายดี มาล้างรถนะครับวันนี้ ล้างแล้วคันหนึ่ง เรียบร้อย กาแฟยิ่งยง ไม่ได้โฆษณานะครับ ไม่ได้โฆษณาเด้อกิน ประจำเฉยๆ นี่ไม่ได้โฆษณาเด้อ กาแฟ มันกินแล้วดี กาแฟไหนก็กินดีมันแล้วแต่คนผมชอบกินนี้ ผมก็เลยกินนี้นะจ๊ะ นี่ กินกาแฟแล้วล้างรถจะได้ดีดจะได้จะได้ดีดดีด กาแฟไหมเต้ เอากาแฟเซเว่นนะเต้กินกาแฟเซเว่นครับเต้รู้ดาครับ ผม <laughs> ผมชงเองครับ เต้กินกาแฟหารุหราครับผมชง ผมชงกินเองครับนี่ทิ้งขยะให้ถูกที่เป็นคนดีของสังคม นี่ครับถังขยะมี ทิ้งมันเข้าไป เนี่ย
เอาไม่งั้นพี่ก็เถิบมาล้างในนี้ก็ได้พี่
ไม่เป็นไรตรงนั้นนะ ขี้เกียจย้าย
จะได้ไม่ต้องโดนแดดไง
โอ้ยไม่มีแดดแล้ว ร้อยกินกาแฟก่อนครับก่อนค่อยลุยงาน แดดไม่ออกครับอืม เมฆเริ่มมาแล้วเมื่อเช้ายังสางๆอยู่เลยยังสว่างๆอยู่เลย แดดออกแล้ว นี่รถผมครับ ล้างวันนี้พร้อมลุยงานวันจันทร์ครับนี่ ล้างหน่อยดู ลุยน้ำลุยโคลนครับโอ้ยเละตุ่มเป๊ะมาเลย ดูครับ เนี่ยล้างเอาคราบ เอาคราบเก่าออก เพื่อต้อนรับคราบใหม่ นี่ ยังใช้แก๊สอยู่นะครับรถผมคันอื่นก็ใช้ดีเซลหมดแล้วครับนู่นครับ เนี่ยคันดีนี่ก็คันลูกพี่ แล้วก็คันช่างเต้ครับ ดีเซลหมดแล้วเหลือแต่คันผมครับนี่ ใช้แก๊สอยู่ รอรอซื้อใหม่นะครับรอเถ้าแก่ว่าจะจะซื้อใหม่ใช้คันนี้ไปก่อนเพราะว่าคันนี้มันยังดีอยู่ครับ รักษาดีอยู่ สภาพยังดีอยู่เครื่องยังดีอยู่ คนขับก็ดีอยู่ <laughs> นี่ ดีนะครับดีมากเลยครับคันแก๊สเนี่ย คันที่ขายขายไปนั่นคันที่ขายออกไปมัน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 เละหมดแล้ว คันนี้ดีหน่อย ออกมาทีหลังเขาครับคันนี้ก็เลยอยู่ได้นานหน่อย อันนี้รีแม็ก อันนี้รีโวครับเอ้ยเอ้ยไม่ใช่เออรีโว Z Edition น่ะช่างเต้ครับช่างเต้มีรถสามคันครับ <laughs> คันนั้นยืมเขาครับคันนี้คันบริษัทครับส่วนคันนู้นมอเตอร์ไซค์จอดคันของตัวเองครับคันแก๊สขายไปแล้วครับแล้วนี่คันสีส้มอีกคันหนึ่งนี่รถเยอะเต้ช่างเต้นี่ คนรวยครับ ขับรถสามสี่คันอันนี้รถผมครับรถส่วนตัว เอามาล้างเหมือนกันล้างรถบริษัทเสร็จก่อน นี่ยืมเขามาใช้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยล้างคืนเขาแล้วนี่อาทิตย์หน้าเขาจะใช้งานแล้ว คันของไอทีครับช่างไอที ล้างเอาเสร็จเหรียญเสร็จแบงค์พันออกให้หมด
มีเหรียญ
มีแต่เหรียญใช่ไหมเหรียญพัน รถเท่รถเท่
เอามาต่อยจะมีค่า
รถเท่รถวัยรุ่นมากครับใจยังวัยรุ่นครับนี่ ต้องคิดอะไรมากเราคิดว่าวัยรุ่นก็วัยรุ่น นี่ครับไม่ต้องถึงคาแคร์ครับล้างเอง เงาเว็บน้ำยาอย่างดีน้ำยาซื้อมาอย่างดีนะครับ ซื้อมาจากบริษัทเลย เริ่มขึ้นมาแล้ว ท้องฟ้าเริ่มขึ้นมาหน่อยๆแล้วน่าจะตก เย็นๆหน่อยมั้ง อย่าเพิ่งตกเด้อล้างเสร็จก่อน อืม
กลัวเดี๋ยวเช้ามันนอนคิดอยู่
แต่ว่าเช้ามันมันแดดอยู่นะแดดอยู่พักหนึ่งอ่ะ
แดดแดดใช่ผมตื่นมาปุ๊บเอ๊ะเอาไงเยอะเดี๋ยวซักผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเอ๊ะจะมาดีไม่มาดีอยู่
เออ แดดอยู่พักหนึ่งแล้วดีใจแต่ตากผ้าไว้ อย่างเงี้ย อี
ผมเลยน้ำมันลอนสันมาถูเลยนะยัง
หิน ไม่เป็นไรไม่ทำไม่ไม่กัดไม่กัดสีใช่ไหม
ไม่กัดพี่ ไอ้น้ำมันลอนสันที่เขาใช้เติมแก๊สแก๊สนี่ไงแก๊สไฟแช็กอ่ะ
อืม
นั่นแหละมาชุบผ้าเลยถูออกหมด
อืม
แล้วก็ลงยาขัด
อย่ามาต่อยนะ
ใช่ แล้วก็ลงยาขัด ซื้อยามาขัดหน่อย สูตรช่างเลยอะช่างสีก็ทำกัน
อืม
ช่างสีบ้านๆอ่ะ
อืม
เคยไปถามอยู่
ต้องลองมาใช้รถบริษัทใช้รถเองไม่ได้ต้องลองลองใช้รถบริษัท
คาแคร์ พวกคาแคร์มันเอาเท่าไหร่วะพี่ยางมะตอยเจ็ดพัน
<laughs> ขัดยางมะตอยก่อนนะ
ขัดใช่ยันขัดสีจนจนขัดเงาอ่ะ
โอ้
มันเอาเจ็ดพันมันบอกว่าน้ำยาทำความสะอาดไอ้ยางมะตอยมันแพง
โอ้งั้นไม่ต้องขัดกันปล่อยมันติดเถอะ ถ้าไปจ้างเขาเนาะ ถ้าไปจ้างเขาแพงแบบนั้นอ่ะ
แพง บางที่ก็เอาไม่กี่พันสามสี่พันแต่บางที่ก็เอาเจ็ดพันอ่ะหกเจ็ดพันขึ้นอ่ะ
อืม โอ้สามสามสามสี่พันก็ยังแพงอยู่นะเนาะ
แพง
สามสี่พันยังแพงเลย
วันนี้น้ำยาไม่ต้องอะไรมากหรอกพี่ ถ้าไม่มีรอนสันก็ น้ำมันก๊าซ
อืม
ผสมกับยาขัดเลยนะยาขัดสียาขัดเงาอ่ะ
เออ
ผสมคุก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 แล้วก็ขัดออก
เดี๋ยวนี้ไอ้น้ำยามันน้ำยาไอ้
แต่น้ำมันก๊าซมันจะแรงแต่เนี้ยถ้าจะไม่ให้มันแรงก็ลำสันที่ผมว่า
อืมไอ้น้ำยาล้างล้างยางไอ้ยางมะตอยเนี่ยมันมีขายทั่วไปเลย
มี
เออมันดีนะเห็นมันเป็นเทสให้ดูอ่ะ
แต่ถ้าถ้าถ้าพูดถึงถ้าเราไม่ซื้ออ่ะถ้าเราไม่อยากซื้อไอ้พวกน้ำยาพวกเนี้ย
อืมอ๋อทำเองนะ
ใช้ลอนสันอ่ะ
อืม
ขวดใหญ่เลยขวดนึง
เออ
มาชุบผ้าชุบฟองน้ำก็ได้ชุบผ้าก็ได้ ผ้าแบบเนี้ย
I love you
มาปุ๊บแล้วก็มาขัด ขัดเสร็จแล้วก็ลงยาขัดหน่อย
อืม
แค่นั้นแหละจบ มันจะใช้เวลาหน่อยแหละ เวลาขัดยา ขัดเงา
เช้าวันจันทร์มาช่างไอทีโอ้ยรถกูรถ
เขาเขาจะใช้รถตั้งแต่วันพุธแล้วพี่พุธที่แล้วเนี่ยเขาบอกเขาเลื่อนมา
เหรอ เออ
อืมผมบอกผมผมผมจำเป็นจริงพอดีรอรถเข้าอู่ ทางนี้เขาก็ยังไงไม่รู้
ไอ้เขาคุย
ใจผมอยากจะเอาซ่อมก่อนตอนนี้ผมจะได้เอามาขี่ ซ่อมแล้วแล้วแล้วค่อยขายหลังคาทิ้ง
อืมแล้วตกลงสรุปได้ยัง
เอามผมไปยื่นใบเดี๋ยวประกันมันโทรมาพรุ่งนี้ จะ
อ๋อ ว่าจะเอายังไงใช่ไหม
ว่าจะให้เอาเข้าอู่เลยไหม
อืม
ใจผมอยากจะเอาเข้าแล้ว อยากจะเข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วโม
อืมหลังคารั่วครับนี่เดี๋ยวพาไปดูครับ
ว่าจะทำให้ซ่อมก่อนเนี่ยขี่ก่อนแล้วก็ค่อยขายทิ้ง
เออ ใช่ซ่อมก่อนแล้วค่อยไปขายดีกว่าเนี่ยคันนี้ครับคันของเต้ครับนี่คันใหม่นะ คันใหม่ที่ว่าป้ายแดงนะครับถ้าใครดูคลิปแต่ก่อนนะครับจะมีป้ายแดง นี่ไปชนหลังคาเนี่ยดู เห็นไหมครับเห็นว่าร่องมันเห็นไหม เนี่ย ยาวเป็นเมตรเลยครับทะลุ ไปชนขอบหลังคาขอบโครงสร้างหลังคานะครับ รูดเลยไปส่งงาน รูดขาดเลย เรียกประกันมาประกันก็รับผิดชอบอยู่แต่ว่ามันมันมันยืดเยื้ออาทิตย์กว่าเลยครับเนี่ย ยังยังไม่ยังไม่ทำอะไรเลย ยังคุยกันยังไม่จบเลย ก็ไม่ได้ใช้งานก็จอดไว้เพราะว่ามันหน้าฝนนะครับ เอาไปเดี๋ยวก็งานมันใส่ลังกระดาษด้วยลังเละหมด ก็เลยต้องใช้รถคันนั้น ที่ล้างอยู่เมื่อกี้นะครับ ประกันยืดเยื้อมากถ้าเป็นรถส่วนตัวไปซ่อมแล้วจบ ขับต่อแล้วเนี่ยประกันเนี่ยช้ามาก จอดอาทิตย์กว่าเลยนี่ ก็เลยมายืมใช้ครับยืมคันนี้ใช้คันของช่างไอที จะซ่อมก็ไม่ซ่อมจะเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนรอประเมินราคารอช่างรอนั่นรอนี่
เขาซ่อมก็อยู่ประมาณสี่ห้าพันเอง
ไอ้ซ่อมปะซ่อมปะมันก็ไม่ไม่ไม่เยอะแยะหรอก
ถามช่างแล้วช่างบอกประมาณสี่สี่ถึงห้าพัน
เออ เออ
แล้วก็มาขี่ได้เลยซ่อมเสร็จแล้วแล้วก็เอาสี่ห้าพันไปตั้งเบิกกับประกันก่อน
อย่างนี้รถใหม่ก็ซื้อมา รถเป็นไรหลังคาทะลุเหรอ <laughs> ไอ้รถเป็นไรรถเสียเปล่าเป็นไรหลังคาทะลุเอาจอดเฉย ไม่เป็นไรตามเขาไปเขาจะว่าไงก็ว่าไป เขาว่ารอก็ต้องรอเขามีรถให้ใช้ก็ใช้ไป นี่ กลับมาชื่นชมคันนี้ดีกว่านี่ช่างไอทีครับรถช่างไอที รถช่างไอทีประจำโรงงานครับ เขาไม่ไม่ไม่ค่อยมีงานออกทุกวันอยู่แล้วเขาก็เราก็เลยมีโอกาสที่เขา ไม่ได้ออกไปนะครับไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้วมายืมเขาใช้ ชั่วคราวได้ชั่วคราว แบบนี้ วางงานเขาในงาน นัด นัดเวลาหรือว่าเรื่องของเรื่องเวลาอะไรลูกค้าเนี่ยเขาจะคุยกันโอเคอยู่เขาคุยกันง่ายอยู่ เราก็เลยยืมได้ เรายืมเวลาจำเป็นนะครับจำเป็นเวลารถเสียรถอะไรเนี่ยครับ สวย ล้างเท้าฝนนะเนี่ย ล้างเท้าฝนนะเนี่ยเต้ ล้างเท้าฝนนะเนี่ย โหดมาก <laughs> มาแล้วครับมันเริ่มมืดมาเรื่อยๆแล้วแต่ทางนี้ยังนะแต่ทางนี้ยังเนี่ยยังสว่างอยู่นะเนี่ย ทางด้านตะวันออกเนี่ยนะตะวันออก อันนี้ทางทิศใต้ออกใต้นะครับ มันมาทางตะวันตกกับทางเหนือครับนั่นมาทางโน้นนะครับ เนี่ย ให้ล้างเสร็จก่อนแล้วค่อยมาล้างคราบเก่าก่อนเพื่อต้อนรับคราบใหม่ อืม เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับโอ้โหแน่นอนมาก ฮะ เออไปดูฝุ่นตรงนู้นเดี๋ยวล้างต่อทางนี้ โอเคครับคันนี้จบแล้วครับหนึ่งคัน